สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่า ช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove นะครับ ทั้งหมด เอ่อขอโทษทีนะครับ ของเครือข่าย ดีแทค นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ด รหัสนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ ศูนย์ บาทพอนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม ไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวที่สองนะครับ ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจัน สามเก้าเก้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวที่สามนะครับ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน แปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจัน แปด สี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจัน สองสองสอง นะครับ ดอกจัน สี่แปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิกใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจัน สองสองสอง ดอกจัน สี่แปด สี่เหลี่ยม ตัวที่ห้านะครับ ดอกจัน สองสองสอง ดอกจัน สองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิกใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจัน สองสองสอง ดอกจัน สองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิกใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน แปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่หกสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่หกสี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรหัสเน็ตฟรีนะครับ ของเครือข่าย ดีแทค นะครับ จำนวน เจ็ด ตัว เจ็ด รหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง อ่า ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ อ่ารับข่าวสารจากช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ